ก็สวัสดีนะครับน้องๆทุกท่านที่เคารพนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับบอล อ่าพี่บอลนะครับผม BEDE HD นะครับผมก็วันนี้นะครับผมมาอยู่ในเซิร์ฟแฮงก้าอีกเช่นเคยนะครับผม เซิร์ฟประจำพี่เลยนะครับผมก็วันนี้ผมก็จะมา อ่าวันนี้พี่จะพามาขนโอเปียนนะครับวันนี้นะครับผมเป็นงาน งานเป็นงานผิดกฎหมายนะครับได้เงินดีเหมือนกันนะครับผมโอเคนะครับผม ก็ขั้นตอนแรกก็ ก็ นะครับวิธีการมาสถานที่นี้นะครับผมก็พิมพ์ไปง่ายๆนะครับผม จี พี เอส อ่า จี พี เอส นะครับผมก็เข้าไปตรง งานผิดกฎหมายเห็นไหมนะครับโอเคงานผิดกฎหมายแล้วก็ อ่าเลื่อนลงไปเลยนะครับผมมันก็จะเขียนว่านะครับผม อ่าขนโอเปียนเห็นไหมครับอยู่หมายเลขยี่สิบห้านะครับผมแล้วก็มันจะบอกสถานที่มาตรงนี้นะครับผม โอเคเราอย่ารอช้าเลยครับผม อ่าเดี๋ยวเราขนกันเลยนะครับผม <coughs> โอ้เสียงยังแหบนะครับผม โอเคเราจะขนไปเลยเลยเราจะขนเลยนะครับผมก็กด N นะครับง่ายๆนะครับผม โอเคกด N กด N ไปนะครับเราก็ทำการขนแล้วนะครับผม นะครับ โอเคเดี๋ยวจะขนเดี๋ยวพี่ขอเวลาขนนะ นะครับขนเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่จะ ถ่ายพี่อีกทีนะครับผมโอเคครับ โอเคนะครับผมก็ตอนนี้พี่มีประมาณห้าสิบอันแล้วนะ แล้วเข้าดูก่อนว่าเรามีไอโอเปียนเท่าไหร่นะครับผมอ่ากระเป๋าผิดกฎหมายนะครับห้าสิบอันนะครับผม โอเคเดี๋ยวพี่จะทำแค่ห้าสิบอันพอนะครับผมเยอะเกินก็ไม่ดีนะนะครับเงินดี <laughs> นะครับ เงินมันเงินพี่มันเยอะแล้วเนาะน้องชายนะครับเงินพี่เยอะแล้วนะครับผมโอเคตอนนี้เงินในตัวพี่ก็เหลือ ก็เหลือตั้งสี่หมื่น สี่หมื่นเก้าอ่ะเงินแดงอ่ะโคตรเยอะเลยนะครับผม โอเคแล้วก็ตรงที่แพ็คแพ็คโอเปียนนะครับง่ายๆนะครับใกล้ๆเลยนะครับใกล้ๆกันอะไรมันจะเป็นอุโมงค์ตรงนี้นะครับผม โอเคเดี๋ยวพี่ทำการอ่าเข้ามาตรงนี้แล้วกด N นะครับผม โอเค เวลาทำงานอย่าอย่าเดินนะครับมันจะขึ้นมาเห็นไหมห้ามวิ่งในขณะทำงานนะครับผม โอเคนะครับ เราเก็บไปเรื่อยๆนะครับผม ไม่ใช่ดิแพ็คไปเรื่อยๆนะ โอเค โอเคตอนนี้พี่ก็แพ็คเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วโอเคนะครับผม อ่าขั้นตอนต่อไปเอาเฮ้ยรถหาย โอเคขั้นตอนต่อไปก็ จี พี เอส เหมือนเดิมนะครับ จี พี เอส นะครับผม โอเค จี พี เอส แล้วก็งานผิดกฎหมายเหมือนเดิมนะครับผม แล้วเราแพ็คเสร็จแล้วใช่ไหมเราไปขายกันโอโอเคไหมนั่นไงอันที่สามสิบสอง โอเคครับมาเห็นไหมขึ้นมาแล้วเป้าหมายของเรานะครับผม โอเคครับผมก็ไปเจอกันอยู่ตรงนู้นเลยนะครับผม ภาพของพี่เนี่ย แม่งเป็นด่านน้องๆเอ๋ย โอเคเราจะไปข้างหน้ากัน แต่มันเป็นด่านนะ ด่านข้างหน้าเลย โอเค อ่าเอ้ย คือตอนนี้พี่กำลังจะทำคลิปใช่ไหมแล้วก็มีตำรวจนายหนึ่งตามพี่มาเนี่ย รู้สึกว่าจะทำได้ไหมเนี่ยแหลกเกินเนี่ยไหนก็ทำอะไรไปไหนครับมาครับ จะถามอีกไปไหนมา เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวโอเคครับไอ้ตรง พี่น่าจะทำไม่ได้นะครับพี่น่าจะน่าจะไปขายโอเปียนไม่ได้นะน้องๆเพราะตำรวจมันตามพี่มาเนี่ยเพราะมันตั้งด่านอยู่ตรงหน้า นะครับผม โอเค ได้ไหมวะ โอเคโอเปียนอยู่ตรงไหนวะโอเค ตรงนี้เลย โอเค ตำรวจ ตำรวจโคตร เกลียดเลย นะครับผม โอเคถึงแล้วตรงนี้นะครับผม โอเคนะครับ ตำรวจ โอเคถึงแล้วนะครับผมไอ้นี่ก็ตรงจุดขายโอเปียมนะครับผมก็พี่จะไม่ขายนะเพราะตำรวจเยอะเกินเลยสิบสี่คนนะครับก็ มีด่านนะเมื่อกี้ไล่พี่ฆ่าพี่กับพี่แตกนะครับผมก็ นะครับ พี่ว่าจะไม่ขายนะนะครับผม แต่น้องน้องขายได้นะจะได้เงินแดงแต่จะติดดาวนะ ตำรวจเยอะนะครับเวลานี้ตำรวจเยอะนะครับผมก็ใครที่ ชื่นชอบคลิปนี้ก็ขอขอคนละหนึ่งไลค์นะครับผมขอละหนึ่งไลค์นะครับผมแล้วพี่ stream ทุกวันนะครับเวลาหนึ่งทุ่มนะครับผม อ่า stream ทุกวันนะครับผมเวลาหนึ่งทุ่มนะครับผม โอเคนะครับผม โอเคนะครับ ใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกด subscribe หรือกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับโอเคจบคลิปเพียงแค่นี้ครับบ๊ายบาย